เอาละครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับวันนี้เสี่ยจะมาวิเคราะห์บอลฉบับเซียนเสี่ยมังกรกันในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับสิ้นเดือนกันแล้วนะครับผมและหากใครที่อยากฟังบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยแล้วเนี่ยอยากจะไปเล่นฟุตบอลกีฬาออนไลน์บ้างเนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ที่เสี่ยแปะไว้ได้เลยนะครับซึ่งในลิงก์นี้นะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษอีกด้วยนะครับผมเป็นโปรโมชั่นสมัคร สามร้อย รับคืนทันที หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าคุณสมัคร สามร้อย ใช่ไหมครับ คุณได้รับคืนหนึ่งร้อยเท่ากับว่าคุณเสียไป สองร้อย แต่เครดิตคุณในเว็บเนี่ยก็ยังอยู่กันที่ สามร้อย เท่าเดิมนะครับผมแหมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จะพลาดได้ยังไงนะครับ ไปสมัครกันได้เลยนะครับ และตอนสมัครบอกไปด้วยมาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับ หากคุณบอกไปแล้วคุณยังสามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยนะครับ เอาละฮะและวันนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับผมมีฟุตบอลเพียงหนึ่งคู่เท่านั้นเองนะครับ และคู่นั้นก็คือคู่ไบทอป ไอ เอฟ เนี่ยอันดับที่หนึ่งปะทะกับโซราวิงอันดับที่สองนะครับผมอยู่ลีกเดียวกันนะครับทั้งคู่เนี่ยจะเตะในเวลาตีหนึ่งครึ่งนั่นเองนะครับผมแล้วมาดูบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยในวันนี้นะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับเสี่ยต้องบอกกันเลยว่าไบทอป ไอ เอฟ เนี่ยอยู่อันดับหนึ่งก็จริงนะครับผมแต่โซดาวิงเนี่ยที่อยู่อันดับสองเนี่ยผลงานของเขาก็ไม่ได้แย่เลยครับผมผมต้องบอกเลยว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีผลงานที่ฉากพอๆกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าไบทอป ไอ เอฟ เนี่ยอันดับหนึ่งแต่อาจจะมีสะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับผมผลงานของเขาเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเสี่ยขอเชื่อใจทางทีมอันดับสองดีกว่าครับผมโซดาวิงนะครับผมและที่สำคัญนะครับเพราะเสี่ยแอบไปดูราคาคู่นี้มาด้วยนะครับผมเป็นทางฝั่งไบทอ ไอ เอฟ เนี่ยที่ต่ออันดับหนึ่งด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นคู่เนี้ยด้วยผลงานที่มันสูสีกันขนาดนี้นะครับผมอันดับเนี่ยก็ห่างกันเพียงแค่หนึ่งอันดับเท่านั้นเองครับผมเรียกง่ายๆว่าคู่นี้อาจจะเป็นบิ๊กแมตช์ของกระชับมิตรสโมสรเลยก็ได้นะครับ <laughs> จากผลงานแบบนี้นะครับผมและราคาต่อค่อนข้างสูงแบบนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านต่อเนี่ยเพราะฉะนั้นขอเชื่อใจทางฝั่งทีมเยือนโซดาวิงดีกว่าครับผมสกอร์ที่ผมคาดเนี่ยผมคิดว่านัดเนี่ยเขามาเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งแน่ครับผมและทางฝั่งเจ้าบ้านที่เป็นฝ่ายไบท็อป ไอ เอฟ ต่อเนี่ยเสียแน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นลงทางฝั่งโซดาวิงดีกว่าครับเชื่อเสี่ยครับผมจัดไปเลยครับขนาดคู่ที่แล้วนะของเมื่อวานเนี่ยเสี่ยก็ให้ถูกให้แม่นอยู่นะครับผมกับแชมป์สโมสรเนี่ยเป็นทางของเสี่ยเลยดีกว่าว่าง่ายๆนะครับผมไม่เคยให้เสียเลยนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อเสี่ยครับผมโซดาวิงจัดไปครับเอาละครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลในวันนี้นะครับผมก็มีเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นเองนะครับก็ต้องขออภัยครับทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าฟุตบอลนั้นเลื่อนกันไปเยอะแยะมากมายเลยเนื่องจากสถานการณ์ยังไม่ค่อยโอเคและหากใครฟังบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยคู่นี้แล้วเนี่ยอยากจะเล่นคู่นี้บ้างมั่นใจสำหรับคู่นี้เลยต้องได้ตังค์แน่ๆก็ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ของเสี่ยไปเล่นได้เลยนะครับ มีให้เล่นนะครับผมในเว็บนี้นะครับผม และในลิงก์นี้นะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกเสี่ยมังกรอีกด้วยนะครับผมแน่เป็นโปรโมชั่นสมัคร สามร้อย รับคืนทันที หนึ่งร้อย เลยนะครับผมหรือเรียกง่ายๆว่าคุณสมัคร สามร้อย รับคืน หนึ่งร้อยเนี่ยเท่ากับว่าคุณเสีย สองร้อย บาท แต่คุณยังได้เครดิตในเว็บถึง สามร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็ใครอยากสนใจก็ไปสมัครได้เลยนะครับผมและตอนสมัครเนี่ยหากคุณบอกมาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับคุณก็จะได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับเสี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับผมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ